โดยที่ยังไม่ดูตัวเลขอื่นๆเลยเนี่ยดูแค่นี้ก็เห็นว่าเอ๊ะเหมือนระยะเขาจะเพิ่มขึ้นมานะ โอ้นี่มันหุ่นยนต์ตีแล้วไปที่เดียวกันหมดเลย
ทีนี้ลองดัด loft ให้เท่ากันดูกลายเป็นว่า ball speed อะไร
โอ้มันแทบจะเป๊ะเลย
ระยะแทบจะเหมือนกันเลย
ต่างที่สปินนะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับช่วง EQUIPMENT วันนี้มากันที่ TPL อีกครั้งหนึ่งนะครับ Tour Performance Lab ชื่อเต็มของเขานะโปรแต๊ปก็จะเป็นแขกรับเชิญประจำในช่วงนี้ของเราซึ่งวันนี้มี
ครับผม
โปรอรรณพ ตั้งกมลประเสริฐนะครับโปรชุ้งมาเป็นแขกรับเชิญด้วยแล้วก็ วันนี้เราจะเริ่มที่โปรชุ้งก่อนดีกว่าอยากจะถามเขานิดหนึ่งเนาะ
ครับ
เวลาสอน
ครับ
ลูกศิษย์เพราะทุกวันนี้สอนลูกศิษย์แทบทุกคนที่มาเรียนกอล์ฟใหม่ๆอยากตีแบบโดนดีๆโดนไกลๆ
ครับ
นั่นคือช็อตที่เขาอยากเรียน
ใช่ครับ
กว่าเขาจะยอมรับเงื่อนไขว่าช็อตหากินเนี่ยมันคือที่ลูกสั้นเนี่ยนานไหม
ก็ต้องค่อยๆกล่อมครับ
นั่นเนี่ยก็ไม่เคยถามว่ากล่อมนานไหม
ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเข้าใจว่าแบบบางทีช็อตสั้นก็นับช็อตหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ช็อตยาว300ก็ช็อตหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับบางคนตีไปใกล้กรีนแล้วชิปไปชิปมา
อืม
50หลาชึกตกทรายไปโดนอีก4ทีอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละสาเดินทางมาซะสวยงามรอบกรีนข้ามไปข้ามมา
ครับ
ใช่ไหม ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนหนึ่งวันนี้โปรแต๊ปเตรียมไว้ให้เนี่ยมีอยู่3ตัวครับผมจะให้เดี๋ยวให้โปรชุ้งลองให้ดูหน่อยคือทั้ง3ตัวนี้เนี่ย มันขึ้นชื่อว่า pitching wedge หมดเลยอ่ะ เนี่ยมันขึ้น PPW มันมีชื่อเรียกเหมือนกันได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้า คนหยิบมาแล้วมีภาพในหัวและคาดการณ์บางสิ่งบางอย่างว่าเขาควรจะได้โด่งแค่ไหนและไกลแค่ไหนถูกไหม
ครับ
ครับ
สปินแค่ไหนเป็นต้นเงี้ย
ครับ
แต่เราแน่นอนเราหยิบมาทั้ง3ตัวมันคงไม่เหมือนกันมั้ง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม คุณให้เขาลองตีให้ดูแบบนี้ไหม
ได้ครับทีนี้เดี๋ยวให้ลอง
ตัวไหนก่อน
test เริ่มจากตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อนอ่ะ
ไป
ความในแง่ความรู้สึกคุณรู้สึกไง
เออ
ทีละไม้เลย คุณรู้สึกยังไงกับ
ตัว blade นี่ตีแล้วมันสุด
มันสุด
ใช่ก็คือโดนเนี่ยถ้าโดนเนี่ย solid สุด
โดนแน่น
ใช่แน่นครับ
โอเค
แล้วก็
ตัวที่สอง
รู้สึกมันสนุกมือ
ตัวนี้มันจะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่เป็น cavity back เนอะ
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่า forgive ขึ้นหน่อย แล้วก็มีความเด้งอีกนิดนึง ครับ
มีความเด้งอีกนิดนึงก็ไม่แปลกที่เราเห็นไกลขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
ตัวสุดท้ายความรู้สึกไง
อันนี้คือ forgive สุดๆแล้วก็ตีไปปุ๊บรู้สึกมันร้อนมันโด่งเลย
คือเฮ้ยออกเป็นแรงจังอะไรประมาณนั้นนะโอเค
ครับสูงมาก ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคนี่คือ feeling ของคนตี
ครับ
มาดูข้อมูลบ้าง
โอเคเริ่มจากตัวแรกนะครับเป็น Apex MB loft อยู่ที่ 46 องศา ส่วนมาก Standard ของ Pitching ก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ 46 โอเค
ครับ Muscle back 46 องศา
ใช่ครับ
หลังต่ำ
โอเค ส่วนหนึ่งพวกเหล็กใบเบสครับมันจะทำ spin ได้ค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ CG ของเหล็กครับอยู่ค่อนข้างสูง
ครับ
ใครจะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบ wedge ละ แบบ wedge ในเซตนะครับ
ครับ
พอสูงปุ๊บส่วนมากก็จะเห็น backspin ที่เยอะด้วย
8,900
8,900
อืมถือว่า เยอะเลยครับ
ใช่ไหม
ครับ
happy พอใจ
โอเค
ทั้งหมดนี่คือมีข้อแม้ว่าคุณต้องแม่นนะครับ
ใช่ครับ
ต้องตีโดนจุดที่ควรโดนนะครับ
โอเคต่อไปก็จะเป็นตัว TCB นะครับ loft อยู่ที่ 44 องศา
ครับ
อันนี้ก็จะได้ระยะขึ้นมานิดหนึ่ง
เฉพาะองศามันก็ strong ขึ้นมา2องศาละ
ใช่ครับอันนี้ก็ขึ้นมาเป็น 10 หลาเลย นะครับจาก 127 ขึ้นมาเป็น 138 เลย นะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ loft มันน้อยลงครับตัว
สปินมันก็จะน้อยลงไปด้วย
spin ก็จะน้อยลงไปด้วย
โอเค
นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Ping G400 นะครับ
ครับ
loft อยู่ที่ 40 องศาเลย
โอ้40 องศานี่มัน
อืม
ยังเรียกว่า pitching เหรอเนี่ย
ก็คือต่างจาก
มันจะ
MB 6หลอก
เยอะเลยนะ
6 loft เลย
เหล็กครึ่ง
6 loft เลย
เหล็กครึ่ง
มันแทบเท่ากับเป็นเหล็ก9อ่ะ
ใช่ครับ โอเค แต่ตัวเนี้ยสังเกตว่า backspin ยังคงอยู่อาจจะเป็นด้วยเทคโนโลยีของตัว Ping ครับทำ backspin ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ได้ระยะขึ้นมาตามหลักครับด้วยความที่ loft มันเยอะกว่า
โอเค คือในแง่นี้คือถ้าจะขายของให้เขาเนี่ยก็คือเฮ้ยตีได้ไกลแล้วสปินสูงด้วย อันนี้พูดได้ถูกไหม
ใช่
ถูก
พูดได้ครับ
พูดได้ว่าตีได้ไกลแล้วสปินก็ยังสูงอยู่
ได้ครับ
โอเค
แต่ทีนี้ต้องถามพี่ชุงว่าเหล็กปัจจุบันอันนี้คือใช้ตัว TCB ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช้ตัวนี้ครับก็คือ
ทีนี้เรื่องของ gapping มันเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างโอเคนะครับ
ค่อนข้างโอเค
ตอนนี้กับเวชกับเหล็ก9ก็คือต่างกันประมาณ10หลา carry
โอเคในเส้นของเขาโอเคอยู่แล้วแต่วันนี้คือเราไม่ได้มาเพื่อปรับไม้เขา
ใช่ครับ
ครับ
เราให้เขามาเป็นตุ๊กตาพูดคุยกับเรา
โอเค
เพื่อจะโชว์ว่ามันต่างกันยังไงหมายความว่าคนที่เหมาะกับการใช้ในกรณีอยู่ เนี่ยพอคนดูก็เข้าใจตามเราไปแล้วไฟบอลถ้าดูพวกนี้ดูยากก็ดูนี่ก็ได้ครับ
เส้น
ระยะความต่าง ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็โอเคไอ้สปินด้วยที่ว่า ถ้าเป็นนักกอล์ฟมาหาเรา สามไม้นี้จะถูกใส่ไปอยู่ใน3ถุงของคน3คน ต่างกันยังไง มือใหม่เพิ่งจะมาฝึกเลยส่งอันนี้ให้ได้ไหม
ไม่ไหวแต่ว่าถ้า อันนี้อาจจะหนักไปหน่อยอันนี้อาจจะพอไหว
อัน แรกอยู่ในมือใครดี
อันแรกนี่โปรเลยครับโปรเลยครับแล้วก็ถ้ามือใหม่คืออาจจะใจรักจริง
ก็คือหลังตัน โอเค
ใช่
ๆใจรักจริงๆเลยคือชอบเบลด
คือเปิดมาเนี่ยเพิ่งจะขับรถเป็นเมื่อวานแล้ววันนี้อยากจะซัดเฟอร์รารี่เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอันนี้อาจจะหนักไปหน่อย
ประมาณนั้นเลย
นะตังถึงข้าไม่กลัว
ครับ
ครับ
โอเค แต่โดยทั่วไปไม่แนะนำน่าจะเหมาะกับคนที่เจนเวทีพอสมควร
ครับ
ใช่ครับ
มือประมาณเท่าไหร่ดีถ้าพูดเป็นสกอร์
โหต้อง
ก็ต้องมี single
ซิงเกิลได้ครับ
handicap
คือต้องเคยตีต่ำกว่า80แล้ว
ครับ
แล้วถ้า คืออันนี้ถ้าดูก็คือ carry มันจะต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องก็สามารถดัด loft ให้มันใกล้เคียงอ่ะอันนี้พอได้
โอเค
ทีเนี้ยเดี๋ยวพอพี่ชุมพูดอย่างเงี้ยผมอยากลองทำ test เลยอยากลอง <laughs> อยากลองไอตัว MB ครับดัด loft ให้เท่าเป็นตัว TCB ดู
MB ดัด loft เป็น TCB ก็คือตัวนี้แหละ
อ่ะ
ดัด loft ให้จาก 46 มาเป็น
44
44 เพื่อจะเทียบกับตัวที่ 2 ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นผมให้จบก่อนตัวที่ 2 คือตัวที่ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้คือ
ตัวนี้เหมาะกับนักกอล์ฟทั่วๆไป
เกมเมอร์เลย ก็อาจจะด้วยแล้วก็ขั้นโอเคขึ้นหน่อยด้วยนะครับ
ก็
คือมือดีอยากตีง่ายกว่าเดิมก็ตัว
ก็คือมือดี
อ่ะ
นี้
ใช่ครับ
มือกลางต้นบนก็ได้
ก็ตั้งแต่โปร
โปรลงมายังได้เลย
ลงมายังได้เลยครับ
โอเค
จอห์นลามแซนเดอร์นะครับ
อันนี้ก็จะมือใหม่เราจะแนะนำอันนี้
ใช่ครับอันนี้คือ
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม
beginner
ใช่ครับ
ถ้าหัดใหม่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายตัวล่าง
ตัว G400 ครับ
นะครับ ที่ผิดพลาดได้หน่อยระยะยังดีอยู่สปินก็ยังมาได้อยู่
ใช่ครับ
โอเค
ก็ ถ้ามือดีๆก็ได้นะครับถ้าแบบสมมุติว่าชอบที่ forgive เยอะๆ ก็คือไม่ได้มายเรื่อง shape หน้าตารูปร่าง
อันเนี้ย รถสปอร์ต อันเนี้ยรถถือว่า high performance
อ่าครับ
อันเนี้ยกดปุ่มแล้วมันพาเราไปถึงที่เลย แบบเทสลาพากลับบ้าน auto ประมาณนั้นอะคือง่ายแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
อะง่ายกว่านี้ไม่มีละ
ครับ
ครับ
ง่ายกว่านี้ไม่ต้องตีแล้วกอล์ฟอะ ประมาณนั้นตอนนี้ จบเข้าใจนะครับว่า pitching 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 มีความแตกต่างถึงระดับหนึ่งอยู่ในมือใครถึงจะเหมาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาอยากสงสัยความส่วนตัว
คืออยากเห็นว่าถ้าตัวนี้ดัด loft ลงมาเหลือเท่า TCB อะครับ
เราจะเทียบแค่2ตัวแล้วคราวนี้โอเค
อยากเห็นว่า spin เนี่ยมันจะเยอะกว่าตัว TCB ไหมด้วย loft ที่เท่ากัน โอเคเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยอันนี้คือ พอเขาบอกว่าตีแน่นมากเขาชอบ
ใช่ครับ
แต่คือถ้าเกิดแน่นแต่มันยังแบบเหมือนระยะยังขาดไปนิดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ดัดขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อารมณ์แนวนั้นนะโอเค
ลองดูครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เทียบครับว่าตอนที่มัน46กับตัวเดิมไปดัดให้เป็น44
ครับ
ผลงานต่างกันเหมือนกันยังไงบ้าง ลอยใกล้หลุมกว่าเดิม เมื่อกี้ใกล้ไม่พอเอาลงหลุมซะเลย
ยอดเยี่ยม
ความรู้สึก
เยี่ยมเลยครับก็คือทำระยะ ได้เท่า PCB ละ
ถูกต้องครับ อันนี้คือความต่างนะครับด้วยความที่ตัว
โหนี่
MB อ่ะมันก็ใบยอมรับว่าเล็กเล็กกว่าหน่อยจริง แล้วเขาดีไซน์มาให้ loft เยอะกว่าด้วยนะครับทีนี้ลองดัด loft ให้เท่ากันดูกลายเป็นว่า ball speed อะไร
โอ้มันแทบจะเป๊ะเลย
ระยะแทบจะเหมือนกันเลย
ต่างที่สปินนะ
ใช่ครับ
คือนี่คือบนล่างนี่คือตัวเดิมดัดแล้วมาเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าดูสปินก็คือ มันก็จะน้อยลงก็ไม่แปลก
ไม่แปลกครับด้วยองศาที่น้อยลง
ของเดิม 8,900 ตอนนี้เหลือ 8,300 แต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือ ball speed ที่มาเท่ากับไอ้ไม้ตัวที่มันตี ง่ายกว่า ระยะเท่ากันเลยแต่สปินสูงกว่า
เท่ากันเลย ใช่ครับ ซึ่งในเวทถ้าสปินได้เยอะขึ้นก็มีโอกาสหยุดขึ้น
คือถ้าเราไม่ดูตัวบนเลยเราดูแค่ 2ตัวนี้
อ่า ครับ
speed เท่า launch เท่า spin เยอะกว่า
Carry ใกล้เคียงมาก
carry ใกล้เคียงมาก คุณจะเลือกไม้ไหน
ถ้าความมันต้องอันนี้นะครับแต่ว่า
ถูกไหม
มันมีความแบบว่าถ้าเกิดตีไม่โดนความ forgive อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นข้อแม้มีอยู่เรื่องเดียวเอง
ครับ
คุณแม่นแค่ไหน
ใช่ครับ
เมื่อกี้เขาถึงบอกว่าไม้นี้อยู่ในมือโปรหรือในมือพวกซิงเกิล เพราะในมือของคนที่แม่นเหล่านั้น รับประกันได้ว่า ร้อยทั้งร้อยเลือกตัวนี้
ครับ
ถ้าแม่นขนาดนั้นนะ ถ้าแม่นน้อยลงมาหน่อย ก็ เฮ้ยเผื่อพลาดนะ
อ่า
ไอ้นี่สบายใจกว่า
คาวิตี้นิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ยกตัวอย่างอย่างโปรผมมีสวัสดิ์ เหล็กในชุดเขาใช้ รู้สึกจะเป็น AP3
ใช่ครับ
แต่ pitching weight ตัวเดียวของเขาเลยจะเปลี่ยนเป็น CB
อ่าถูกต้อง
เพื่อไปเพิ่มสปิน
นี่น่าจะรู้อุปกรณ์ดีสิเราช่วยดูวงให้พี่พรมด้วยป่ะ
ก็ พอรู้ครับ <laughs> ใช่ครับ
ดูเกมให้พี่พรมด้วย ไอ้เขาเป็นฮีโร่ ที่เรามองตอนเขานั่นมาเลยไม่เหรออีท่าไหนเราไป
ใช่ครับจริงๆเขาแทบจะเป็นพี่เลี้ยงผมมาเลยครับตั้งแต่ turn pro ตอนนี้กลับกันแล้วครับ
เออ
<laughs> สลับตำแหน่ง <laughs> ก็พี่ผมก็คอยสอนตั้งแต่เด็กๆนะครับก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อืม อืมตอนนี้เราไปดูให้เขาแทน
ตอนนี้เราดูให้เขาแล้วครับ
อ๋อโอเคนะชีวิตมันเปลี่ยนไป โอเคเยี่ยมเลยครับนะครับอย่างน้อยทั้งตอนแรกที่อธิบายว่าอะไรเหมาะกับอะไร
ครับ
แล้วก็เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงถ้าเราดัดแปลงมัน มันก็อาจจะมาทดแทนคือเพิ่มความซับซ้อน
ใช่ ทดแทน ใช่ครับ
ทำให้คุณงงมากขึ้นกว่าเดิม <laughs> ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะแต่ถ้าคุณเข้าใจมันเท่ากับยิ่งเจาะจากดีเป็นดีกว่าดีมากขึ้น
ใช่
ครับ
เข้าไปอีกลูกศิษย์ก็จะ happy กับผลงานมากขึ้นทีนี้ก็ไปวัดกันที่ฝีมือละ
ครับ
นะครับไม้เหมาะแล้วทีนี้ก็โอเคเลยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ในความสงสัยของคุณด้วยเยี่ยมมากตียังหุ่นยนต์เลยเฮ้ยกลับไปแข่งเถอะ
ได้ครับ
แข่งเถอะ
<laughs> ปีละครั้งแล้วกัน
ฮะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งโอเคได้เยี่ยมมากขอบคุณครับโชคดีนะครับไปลองดูครับไม้มันอาจจะหน้าตาเหมือนกันชื่อเหมือนกันแต่บางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเหมาะกับเราได้แตกต่างกันนิดหน่อยครับ